เอ็นดู ไปเต็มวงค่ะ คือพี่ๆเขาขอไง อืม นางก็จัดให้ ช่วยกันโปรโมท ช่วยกันทำมาหากินจ้า โปรโมทเพลงป๊ายปายโอริโอ้มีบ่นด้วยนะว่ามันยังร้องไม่จบเลย อะไรอย่างนี้ แต่นาง ไม่รู้ผมว่าพวกนางรู้กัน มีความเขินๆปะ อืม เอ็นดูเนาะ โปรโมทช่วยกันทำมาหากินน่ะ อืม ร้องเพลงเพื่อน ยังบ่นเขาอีกนะว่าเขาร้องไม่จบแล้วเต้นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองอะรู้อยู่เห็นแล้วเห็นในคลิปแล้ว เพียงแต่ว่าแบบทำเป็นแบบ ไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นนี่นี่เฉยๆ ไข่สือ อืม ทำไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ลูก ไม่เนียนโกหกแม่ไม่เนียน แม่รู้ แม่รู้แม่เห็น อืม ยิ่งกว่าแอคปั่นอีกกับบุ๋มอะ แต่รู้จริง ก็เป็นบางเรื่องหรอก เนาะ อืม
ขอบคุณครับ หนึ่งร้อยบาทเก็บ ทำบุญ เออเดี๋ยว
สาธุ
ขอเอ่อ ขอประชาสัมพันธ์นะครับทุกคนครับ ไอ้เงินทำบุญอ่ะสองกล่องใช่ไหม ทีแรกว่าจะเก็บให้ครบก่อนแล้วค่อยทำบุญทีนี้มีพี่ เอฟ ซี มาบอกว่านุก ไม่ต้องเก็บให้ครบหรอกสร้างเลย เพราะตอนนี้กำลังนับอยู่ครับ น่าจะได้ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกนี่แหละ อะ อะไรนะ เอา ไม่เห็นเลยไงสร้างออฟฟิศอยู่นะ น่าจะได้เยอะอยู่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะสร้างเลย ก็มอลลี่ตัวล่าสุดไงเอาเงินไปซื้อนี่หนึ่ง เดี๋ยวสร้างเลยสร้างเลยสร้างไปเรื่อยๆดีกว่าทีนี้ ยังไม่ได้ประสานเพราะว่าพี่แต้มเพิ่งจะผ่าตัดเสร็จใช่ไหมเออเดี๋ยวให้พี่แต้มแกเป็นคนบริหารเรื่องเงินเรื่องอะไรเลยแต่แล้วนับให้ทุกคนได้ได้ได้ชมได้ดูก่อน เพลงอะไรอีกดีวะ ขอเข้ามาหน่อยได้ไหม คนเพลงร้องไงฮะ โห โห หนักๆทั้งนั้นเลยวะ อะไรนะ ไม่มีติ๊บมาไม่ได้ยินเลยขอเพลงอะไร ถ้ารักษาได้มันมีเนื้อเนี่ยผมร้องได้นะ จะบอกให้ ก็ขอก็ขอจัง เขาก็ยังไม่เห็นร้องเพลงผมจบเพลงเลย มันร้องจบไหม แป๊บนึง เผื่อใน YouTube มีว่ะ รักษาไม่ได้ เต้นมันก็จะเต้นถือว่าถือดอก เอาที่ขอเข้ามาเด้อ
มันต้องเลิกยังไง
อันนี้ขอเปล่าๆเหรอ
เดี๋ยว ไปส่งเหนือไหมในเด้อไป เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ต้องมีหรอปะ มา พี่ฮุกเลยได้ไหมพี่ฮุกเลยไหม ยังคิดเดี๋ยวเพิ่มคีย์กันหน่อยเพิ่มคีย์กันหน่อยเพิ่มคีย์กันหน่อยลองอีกออฟเต็ปหนึ่งเพิ่มคีย์ไหม สาม อ่ะ มา ทุกคนร้องท่อนนั้นนะวันนี้ต้องจากกันแสนไกลนะโอเค ท่อนหกครับ สวัสดีครับแม่ ฮัลโหลฮัลโหล ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ ฉันมีความหมายฉันเองที่ที่มันรักษาไว้ไม่ได้ รอบหนึ่งแก้มือแก้มือ ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ให้มาฉันมีความหมายแต่ฉันเองที่ที่มันรักษาไว้ ไม่ได้ โอ้กินง่ายเว้ยพันหนึ่งไหม น้องน้อยอะไร โอ้ย เพิ่งที่แบบแบงหารอยแบงพันเขาขอมาน่ะ คนของใจเพลงใครเหรอ อ้ายมาส่งทางอ่ะไปทีละเพลงเงาะเกี้ยวสาวเพื่อน นี่นี่หนึ่งเงาะเกี้ยวสาวเขาขอมานะ อ๋อเอส อ๋อเพลงเอสเหรอใคร
เหมือนรู้
รู้อยู่เพลงเขาดังอยู่เพลงเขาดังอยู่แต่ แต่จำชื่อเพลงไม่ได้ว่าคนของใจมันเขาร้องไงนะ ที่ที่คุณร้องเมื่อกี้ เออเออเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดเปิด ยูทูบ ฟังนะ
โอ้โห
ใครนะ พี่ออมหาชัยไม่ได้ขอเพลงเหรอตัวอย่างที่ดีนะ ออมหาชัย อันนี้ใครเนี่ย สมอง เออเออเปิดฟังคนเดียวเลยเปิดฟังเลยฟังเลย ไอ้มันสองทางอ่ะงอเกี่ยวสาวเพื่อนมา เล่นมาโลด หาร้อยผู้เดินนี่จากนอกกระถินนี่ นอกกระถินหนังเจ้าก็ลูกไส้นั่น